สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ เรามาส่งรถคันนี้กันนะคะ ลูกค้าเนี่ยพร้อมจะรับรถกลับบ้านแล้ว คันนี้นะคะคือ Ford Everest Next Gen นะคะ เข้ามาทำโปรแกรมเคลือบเซรามิกกราฟีนนะคะ จะเป็นโปรแกรมรองท็อปของทางร้านก็จะมีการขัดปรับผิวส้มนะคะ ให้ผิวรถเนี่ยมีความเงาวาวสะท้อนนะคะ เป็น mirror ถามว่าเป็น mirror คือเป็นเหมือนเงาแบบกระจกนะคะ ก็คือผิวส้มน้อยลง แล้วก็เคลือบเซรามิกตัวกราฟีนกันเข้าไป รถคันนี้นะคะ นอกจากเคลือบเซรามิกแล้ว เรามีติดฟิล์มภายในทั้งคันกันด้วยนะคะ ค่ะ ฟิล์มภายในนะคะ ติดตั้งกันทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นการ die cut นะคะ ก็คือตัดตามแบบจากซอฟต์แวร์นะคะ แล้วก็มาติดตั้งเลย ฟิล์มที่ใช้จะเป็นฟิล์มเกรดชนิด ที พี ยู นะคะ เพราะว่าจะทำให้เขามีอายุใช้งานที่นานขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบกาวนะคะ Piano Black ต่างๆ ที่เป็นสีดำๆเงาๆเนี่ย เราติดทั้งหมดรวมถึงหน้าจอด้วยนะคะสำหรับภายในนะคะ ฟ้าก็ยังมี เคลือบภายในให้ด้วยนะคะ โปรแกรมนี้เราจะมีเคลือบภายในของทางร้าน ก็คือเคลือบบำรุงพวกคอนโซลต่างๆ พลาสติกดำแล้วก็พวกหนังดำนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานเขาแล้วก็ให้เขาดำฉ่ำแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ลื่นนะคะ ก็จะเป็นการทำประมาณนี้นะคะ ของโปรแกรมรองท็อป รถคันนี้นะคะ ก็มีการขัดปรับผิวส้มกันนะคะ ขัดปรับผิวส้มแล้วเป็นยังไงก็จะเห็นภาพสะท้อนชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะรถสีดำเนี่ยของเดิมเนี่ยภาพจะแบบมองไม่ค่อยชัดนิดนึง และของใหม่เนี่ยก็จะเห็นภาพสะท้อนที่ชัดขึ้นนะคะ เงาฉ่ำด้วย แต่ว่าปรับผิวส้มเนี่ยรถสีขาวที่เขาว่าขัดแล้วไม่เงาสีขาวเนี่ยปรับผิวส้มเนี่ยฟ้าจะตอบว่าเห็นภาพสะท้อนเช่นกันนะคะ พลาสติกดำต่างๆนะคะ เราก็เคลือบให้รวมถึงล้อนะคะ แม็กยาง พวกนี้เราเคลือบให้ทั้งหมดเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพลาสติกดำต่างๆ พวกนี้เราทำการเคลือบให้ลูกค้าทั้งหมดรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะคะ ก็เคลือบให้เช่นกัน พวกแผงจิ้งหรีดพวกนี้ที่เป็นพลาสติกเราเคลือบให้ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะก็เป็นโปรแกรมเคลือบเซรามิกรองท็อปของทางร้านก็คือ GRAPHENE High Gloss นะคะ ก็จะทำประมาณนี้สำหรับคนที่สนใจนะคะรถใหม่ป้ายแดงตอนนี้ฟ้าจัดโปรอยู่นะคะ เป็นโปรแกรมลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย คลิปนี้ฟ้าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฟ้าซาเน่สวัสดีค่ะ